ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและวันนี้สอนทำอาหาร เวลาที่ทำอาหารขึ้นมาท่านผู้ชมผมมีโปรดิวเซอร์ในรายการเฉพาะรายการนี้นะครับเฉพาะคนที่ไปจัดการเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารนี้ทั้งหมด แปด คนในแปดโปรดิวเซอร์นี่ก็จะมีชอบโน่นชอบนี่แล้วแต่คน และจะมีอยู่คนนี้โปรดิวเซอร์คนนี้ชื่อว่าคุณแบม
ครับ
โปรดิวเซอร์คนนี้เขาตามหาเมนูนี้มาตั้งแต่รายการเริ่มจนมาถึงวันนี้สองปีเต็มๆไปตามทานที่ไหนทานที่ไหนไงก็ไม่ชอบก็ไม่ถูกใจที่จนกระทั่งวันนี้มาถูกใจที่ร้านนี้แล้วร้านนี้ชื่อร้านชาวเลเขาจะมาสอนท่านผู้ชมทำแกงส้มพริกนก
ฮะ
แน่เห็นไหมฮะสองปีเต็มๆที่โปรดิวเซอร์ของผมคนนี้หาแล้วไม่ได้แต่มาได้ร้านนี้มันต้องอร่อยขนาดไหนมันต้องยอดเยี่ยมขนาดไหนท่านผู้ชมดูไปพร้อมๆกันกับเมนูที่ชื่อว่าแกงส้มพริกนกขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณนันทพลจิระรพัฒน์ปรีดาจากร้านชาวเล หัวหินครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปเจอกันที่หัวหินเลยนะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กว่าจะเจอ นี่เป็นประวัติศาสตร์ของรายการผมจริงๆคือเรารู้ว่ามันมีแกงชนิดนี้อยู่แต่เราหาคนที่ทำแล้วมันถูกใจและอร่อยอย่างที่เราอยากจะกินไม่เจอ
ครับ
สองปีคุณแบมของผมก็ตามแล้วเขาเจอร้านคุณแล้วเขาวิ่งกลับมาบอกผมว่าดีใจจังเลยดีใจจังเลยเจอแล้วแล้วก็เอามาให้เราทานแล้วมันก็อร่อยจริงๆ
ครับ ครับ
ก่อนอื่นเลยร้านชาวเลอยู่ตรงไหนครับ
อยู่กลางใจเมืองหัวหินเลยครับ
ครับ
อยู่ติดทะเล ถ้าไปหัวหินจะเห็นตลาดโต้รุ่งตรงข้ามตลาดโต้รุ่งเราจะ
ฮะ
เรียกว่าซอยห้าสิบเจ็ด
เข้าไปเลย
ลงมาสุดถนนก็จะเจอร้านชาวเลเลยครับ
ครับเข้าซอยห้าสิบเจ็ดนี่ละ
ครับผม
แต่ไปที่ตลาดละรู้จักละ
ครับ
และร้านชื่อร้านชาวเล
ก็คือเข้าพอที่ตลาดใช่ไหมเข้าซอยตรงไปจนจะตกทะเลครับคุณผู้ชมครับร้านอยู่นี่
ใช่ครับ
ถูกต้องนั่น
เลย
ใช่ครับ
แหละครับร้านนี้เป็นร้านที่โรแมนติกมากๆแล้วก็เป็นร้านเก่าแก่โบราณนะครับ
ที่
ไม่ใช่ทันสมัยสวยงามเหมือนคนอื่นเขา
ที่หายากเพราะอะไรนะครับเมนูนี้
ใช่ ทำไมครับ
มันเป็นเมนูอารู้จักกาคาบพริกไหมครับ
เออเคยได้ยินครับ
เคยได้ยินไหมฮะ
ครับได้ยินครับผม
นั่นนะฮะกาคาบพริก
ครับผม
และพริกที่กาคาบไปก็คือพริกที่เรานำมาทำเมนูในวันนี้ฮะ
คือพริกนกนั่นเองเพราะว่าเมื่อกาคาบไปแล้วทำไงครับ
ใช่ครับ มัน
ถูกต้อง
กาทำไง
มัน
ครับถูกต้องเลยครับ
มันหายไง
อืม
พอหายไปปุ๊บมันก็หล่น
อืม
กามันร้องกาพริกหล่นไง
หล่นหล่นแล้วพริกหล่นไปปั๊บ
มันก็งอกเป็นต้นขึ้นมา
เขาเลยเรียกมันว่า
พริกนกครับผม
พริกนกไปทางด้านโน้นเถอะครับ ด้านโน้นมีคนที่อยากจะรู้เรื่องนี้อีกเยอะคุณช่วยไปแล้วไปเล่าให้เขาฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อเดี๋ยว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 หนูอยู่
อยู่อยู่ดูต่อกันครับผม
จริงครับจริงครับ
คุณจะไปเชื่อมัน
จริงฮะ
ว่าโธ่
เป็นเป็นเป็นนกที่ไปจิกตามพริกที่สุกแล้วเนี่ย
พริก
ใช่
แล้วก็คาบมาแล้วก็มันก็หล่นแล้วมันก็
แล้วมันไปไปไปอื้อไปอื้อ
มันอื้อครับนกมันกินพริกและนกจริงๆไม่ใช่อีกาหรอกครับที่กินพริกอ่ะนกที่กินพริกก็คือส่วนใหญ่นกขุนทอง
ใช่ฮะ ไม่ใช่นกอะไรก็ได้
ใช่
มันจะชอบกินพริกพอกินเสร็จไล่พริกเขาก็ไล่มันไง
ใช่ครับ
มันก็ไปมันก็บินไปมันก็เอ๊ะเอ๊ะนี่ ก็เลยเกิดเป็นพริกขี้นก
พริกขี้นกอะ
ครับเขาเรียกกันอย่างนั้นเอาเถอะพอเถอะเอาเรื่องนี้เถอะเอามาเรื่องแกงส้มพริกนกดีกว่าเชิญชมครับ
ภาษา
นี่คือที่ร้านนะผู้ชมท่านไปเหอะบรรยากาศสุดๆแต่แบบโบราณไงผมบอกแล้วร้านโบราณโบราณนะครับแต่อยู่ติดทะเลเลยอยู่สบายๆคราวนี้เราจะเริ่มต้นทำกันแล้วเริ่มต้นจาก
พริกยอดสนครับ
เอาพริกยอดสน
ทั้งเขียวทั้งแดงนะครับ
ครับเอาพริกยอดสนเท่านั้นด้วยนะ
ใช่ครับ
ที่ร้านใช้แต่พริกยอดสนเท่านั้นในเมนูนี้ทั้งเขียวและแดง
ครับผม ครับ
ตำพอหยาบ
ตำพอหยาบ
เอาให้แหลกๆ
แล้วหลังจากนั้นใส่
จึง
หอมแดงครับ
ใส่หอมแดงลงไป
หอมแดงไทยนะครับ
ครับหอมแดงไทยลงไปนะครับ พริกยอดสนทั้งสองสี
ตำพอหยาบ แล้วก็ใส่กะปิ
หอมแดงตำพอหยาบกะปิที่ใส่กะปิอะไรครับ
กะปิตาแดงครับ
ใช้กะปิตาแดงเท่านั้นนะครับเมนูนี้ใช้กะปิตาแดงคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เห็นไหมฮะนี่ตำพอแหลกเฉยๆคราวนี้มาเตรียมปลา
ปลาเราก็เอามาขูด
ครับ
ขูดแล้ว
เอามาขูด
เราก็ฟักเอาเหงือกออก
ครับ
แล้วก็
เอาไส้ออกไหมครับ
เอาไส้ออกครับ
เอาไส้ออกให้หมด
ล้างให้เลี่ยมโดยใช้เกลือผสมกับน้ำ
นี่แล้วดูเขาใช้เกลือล้างนะท่านผู้ชมดูที่ร้านเขาอะไรนะ ผมนึกว่าเขาโรยคลอรีนนะนะเกลือมันเยอะขนาดนั้นคือล้างให้สะอาดเลยท่านผู้ชมเพราะว่าปลามันมีเมือกมาก
<laughs> ใช่ครับ
ถ้าเมือกไม่หมดมาทำแกงส้มมันจะไม่อร่อยเลยมันจะคาวล้างแล้วล้างอีกจนสะอาด
มันทำให้คาว ครับ ครับแล้วน้ำเปล่าใช่ครับ
จึงมาล้างน้ำเปล่า อีกหนึ่งทีนะครับนี่ดูฮะความใส่ใจของเขา
เพราะ
ล้างได้ที่
ล้างได้ที่แล้วเราก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นๆ
ครับ นี่ครับ
ให้พอดีกับคำ
ให้พอดีคำประมาณนิ้วหนึ่งนะเท่าที่ผมสังเกตเห็นนี่หั่นประมาณนิ้วหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ แล้ว
นี่นะครับ
แล้วเราจะผ่ากลางเพื่อให้พอดี
ให้พอดีคำแบะครึ่งเลยครับคราวนี้ตั้งกระทะใส่
อ่า ใช่ครับ ตั้งกระทะใส่น้ำซุปโดย
น้ำสต๊อกไก่
นาไก่
น้ำสต๊อกไก่ทำแกงแล้วครับ
ครับแล้วก็เอาน้ำพริกที่เราตำไว้ใส่ลงไปครับ
ใส่ไปทั้งหมดเลย ใส่ลงไปเลยครับ
จะเผ็ดมากเผ็ดน้อยอยู่ที่เราใส่ครับ
ครับปรุงรสด้วย
แล้วก็ด้วยน้ำปลาครับ
น้ำปลา
แล้วก็ส้มมะขามครับ
ส้มมะขาม
พอ
นะครับ
ครับพอได้ส้มมะขามแล้วเราก็จะเอาเนื้อปลาที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปครับ
ครับ ใส่ลงไป นะครับ
พอใส่
รอเดือด
พอเดือดแล้วเราก็ช้อนฟอง
ช้อนฟองไอ้พวกนี้ต้องเอาออกนะท่านผู้ชม
ครับ ครับผม
ไม่งั้นเดี๋ยวมันเหม็น
ครับ
นะครับช้อนทิ้งซะพอมันเดือดได้ที่เนื้อปลาสุกใส่
ครับใส่ใบกะเพรา กะเพราป่านะครับ
กระเพราป่าเท่านั้น ลงไป
ครับ
ปรุงรสด้วย
ปรุงปรุงด้วยน้ำมะนาวเพื่อเพื่อให้มีรสเปรี้ยว
สุดท้าย เพื่อ เด้งขึ้นมา
ขึ้นมาครับ
เป็นอันเสร็จสิ้น
จบครับ
แกงส้มพริกนกครับ คุณโกครับ คุณนันทพลครับเราไล่กลับนิดหนึ่งให้ชาวบ้านได้รู้กันอีกนิดหนึ่งก่อนว่าที่ร้านเมนูนี้ใช้เฉพาะพริก
ยอดต้นยอดสน
ยอดสน ยอดสนเท่านั้น
ครับผม
โดยใช้ยอดสนแดงและยอดสนเขียวในปริมาณเท่าๆกัน
ยอดสนเขียว
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ใช้
หอมแดงไทยครับ
หอมแดงไทยนะครับที่ใส่ไปทั้งหมดที่ตำทั้งหมดที่ท่านเห็นมีเท่านี้เท่านั้น
ใช่ครับ
อย่าทำผิดไปจากรสนี้สองปีเต็มๆที่โปรดิวเซอร์ของผมไม่ตามหาแล้วมันไม่เจอรสนี้เพราะว่าบางท่านใส่พริกแห้ง ด้วยก็มีบางท่านใส่พริกขี้หนูสวนด้วยก็มี และบางท่านใส่พริกอื่นเข้าไปด้วยรสมันจะเปลี่ยน
ใช่ครับ
ที่ร้านใช้นี่เท่านั้น
มันจะหอมฮะ
เท่านั้นอีกอันหนึ่งกระเพราต้องใช้
กะเพราป่าครับ
เท่านั้นบางคนบอกกะเพราบ้านก็ได้มันคนละ
มันไม่มีกลิ่นครับ
รส มันไม่มีกลิ่น
กลิ่นหอม
มันไม่เผ็ด
เราเราสังเกตได้ง่ายว่าถ้ากะเพราป่าเป็นยังไง
เป็นไง
แหวกแหวกไปแหวกแหวกไปมันจะเจอฤาษี
ใบมัน แม่นึกว่าจะช่วยบอกท่านผู้ชมจริงๆว่าใบมันกับใบมันเล็กกว่ากะเพรานั่นนะ
ใบเล็ก
ใช่ครับ
ครับนะครับคราวนี้พอเราได้เสร็จ ต้องดูนิดนึงนะฮะกะปิอีกเหมือนกันกะปิที่ใช้ต้องเป็น
ตาแดงฮะ
เท่านั้นเพราะว่าถ้าเป็นกะปิตาดำ
ตาดำจะ
มันจะ
มีรสเค็ม
มันจะเค็มเกิน
อ่าฮะ
ใช้เฉพาะกะปิตาแดง น้ำส้มขามที่ใช้กับน้ำปลา น้ำปลา กับน้ำส้มขามเนี่ยปริมาณเกือบเกือบเท่ากันแต่น้ำส้มขาวต้อง
ใกล้เคียงกัน อ่า
มากกว่าหน่อยหนึ่ง
ใช่ครับ
มากกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ
เขามีคำถาม
เดี๋ยวครับ
อ้อนฮะ
ยังไม่จบครับขออนุญาตนิดเดียวนะครับก่อนจะไปถึงคำถามเพราะฉะนั้นผมบอกตรงนี้ค่อนข้างหมดแล้วสุดท้ายเข้ามาแต่งรสด้วยมะนาว
ครับครับ มะนาว
นะครับ ทีนี้ความสำคัญสุดๆเลยที่มันอร่อยที่มันเด็ดที่มันสุดยอดมากๆปลาเก๋าครับ
ครับปลาเก๋า
ปลาเก๋าที่ใช้ท่านผู้ชมฟังเลยนะนี่คือเคล็ดลับของทั้งหมดของการทำอาหารเมนูมื้อนี้ปลาเก๋าต้องเป็นปลาเก๋า
ตัวผู้ฮะ
เท่านั้น ปลาเก๋าตัวผู้เท่านั้น ปลาเก๋าจะสังเกตได้ยังไงว่ามันตัวผู้ตัวไหนตัวเมียไปดูอวัยวะเพศก็ยาก
เฮ้ย
ไม่ผมไม่ได้หยาบผมพูดจริงปลานี่ดูอวัยวะเพศยากที่สุด เพราะฉะนั้นวิธีดูเขามีวิธีดูถ้าตัวผู้
ดู มันจะมีลายที่ตัวนะฮะ
อือฮึ
ภาษาชาวบ้านเราเรียกว่าปลาเก๋ากลม
นั่นไม่ใช่ครับที่คุณชี้ผิดนั่นมันจุดครับ
อะ
ลายก็คือลายครับ
สีดำๆสีดำๆ
ลายลาย
ลายสีดำๆพาดตัวนี่นี่นี่คือลายนี่คือลาย
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ครับ
ถ้าปลาเก๋าตัวเมียจะเป็นจุดเราเรียกภาษาชาวบ้านว่าปลา
ครับ
เก๋าพริกไทย
ครับคือถ้ามัน
เนื้อมันจะแฟบ
ใช่คือถ้ามันมีแต่จุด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 เต็มตัวไปหมดมีแต่จุดไม่มีลายพาดไม่มีลายพาดอย่างนี้เนี่ยนะครับ
เนื้อมันจะ
เนื้อมันจะ
มันจะเป็นตัวเมีย
จะจะแบน
มันจะเป็นตัวเมียแต่ถ้ามันมีลายพลาด
เนื้อน้อย
ครับ
ลายพาดลายพาดอย่างนี้คือตัวผู้เวลาเลือกซื้อเลือกซื้อตัวผู้นะครับแล้วยิ่งดำเท่าไหร่ก็ตามยิ่งตัวมันดำเท่าไหร่ก็ตามมันก็เป็นปลาเก๋าหิน
ใช่ฮะ
เป็นปลาเก๋าที่อยู่ในปะการัง
ใช่
ยิ่งดีตัวมันจะดำปีเลยแล้วลายพาดพาดพาดอย่างนี้นะครับ
นี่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 ลาย
ใช่ครับ
เนี่ย
พาด
ใช่ครับ
อ่าชี้ถูกแล้วครับแล้วเป็นไงโดนเมื่อกี้โดนปลาเก๋าใช่ไหมครับ
อ๋อเออ
เออ
โดนใช่ไหม
ของเขาสดจริงๆนะเขายังไม่ตายเลยนะ
ยังไม่ตาย
คุณไปโดนก้างเขาดิ
โดนเข้าไปนะฮะ นี่คือเคล็ดลับทั้งหมดของการทำเมนูนี้
ฮะ
ครับผม
นี่เขาบอกหมดเลย
โอ้โห
สองปีเต็มๆตามหาเจอแล้วนะฮะแต่นี้รสชาติเป็นยังไง
นั่นน่ะสิครับ
ลอง
ขออนุญาตนะครับ
มา ทางด้านซ้ายมือ
ลอง
ผมบอกได้ท่านผู้ชม
สุดครับ
ว่าถ้าท่านได้กินแกงส้มพริกนกจริงๆแล้ว
ครับ
มันจะเป็นความแตกต่างอย่างที่สุดจากที่ท่านได้เคยกินที่ไหนก็ตาม
ครับ
และถ้าท่านได้กินปลาเก๋าตัวผู้สดๆแบบนี้ ท่านจะรู้เลยว่าอะไรคือแตกต่าง เนื้อของปลาเก๋าตัวผู้มันจะแน่นกว่า
ครับ
มันจะแน่นกว่ามันจะเด้งกว่า
เด้งเด้ง
และที่สำคัญที่สุดหนังของปลาเก๋าตัวผู้ มันก็จะดูหนากว่ามันจะดูเข้มแข็งกว่าและมันก็อร่อยกว่า
อืม มันกว่า
นี่อาทานโทษ
อืมแล้วก็ให้ชิมออกทีวีนะ
นี่นี่คุณจะจะชิมหรือจะอะไรเนี่ย ขอโทษที่ชิมออกทีวีเหรอฮะ
บอกได้เลยว่า
ฮะ
อืม
งานนี้อิ่มแน่
ผมวันนี้ยืนเฉยๆอยู่ก่อนเลยท่านผู้ชมดูนะฮะคุณณวัฒน์
อ่ะมา อืม
คุณโก้ คุณอ้อ
โอ้หอม
อืม เดี๋ยวท่านผู้ชมสงสัยใช่ไหม
อืม
เอ๊ะมันจะต้มยำไหมมันจะต้มส้มไหมต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่เลยสักอย่างหนึ่งครับ มีรสชาติเฉพาะกิจของเขา
ทางโน้นเขาเรียกแกงส้มพริกนก
อืม
นี่แกงส้มพริกนกหน้าตามเป็นอย่างนี้ต้องทำแบบนี้
อืม
เชื่อหรือไม่เชื่อทุกคนเนี่ยนั่งกินกินกันหมดแล้วเนี่ยนะทุกคนกินหมดแล้วมีใส่พริกไทยตรงไหนไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย
และกลิ่นอะไร
กะเพราไอเนี่ยกะเพราปลา
กะเพรา
ถูกต้อง
กะเพราปลา
หอม
กะเพราป่ามันจะใช้รสซึ่งให้รสแทนพริกไทยได้โดยไม่ต้องใส่พริกไทย
อืมใช่ถูกต้อง
ไม่ต้องใส่พริกไทยเลยแต่ถ้าเป็นกะเพราป่ายิ่งถ้ามันมีเม็ดใส่เข้าไปด้วยเม็ดกะเพราป่ามันจะออกรสช่วยเป็นรสเผ็ดร้อนอย่างมหัศจรรย์
เผ็ดร้อนเนาะ ชาที่ลิ้นนิดๆมันเผ็ดร้อนชา
มันจะเป็นความแตกต่างไหมโอ้โหนี่ดูหน้าดูหน้าคุณอ้อ
ถ้าเผ็ดแล้วเผ็ดแล้วแก้มด้วยตัวนี้นะฮะจะช่วยให้
ครับ ปลาหมึกทอดปลาหมึกทอดเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวค่อยว่ากันอืม
เบา ครับปลาหมึกแดดเดียว
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
เขาเก่งปลาหมึกแต่เดียวเขาก็อร่อยแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้สอนสอนในนี่ก่อน เพราะฉะนั้นจริงๆเขากินแกล้มกันคู่กันคุณโก้ครับรสชาติเอาจริงๆคุณตักหัวด้วยป่ะเนี่ย
อ่ะมา
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมเป็นไงครับอธิบายคนดูหน่อยด้วยฮะ
รสชาติมันจัดจ้านคุณผู้ชม
อืม
แล้วก็ สุดๆ
คุณณวัฒน์
คือจุดโดดเด่นก็คือกะเพราป่าแล้วก็กลิ่นกะปิที่แทบจะน้อยมากอ่ะ
ครับ หาไม่เจอ
หาไม่เจอแต่ว่ารู้สึกมันนัวๆอยู่ในเนี้ย
ใช่
มันเป็นเสน่ห์ที่แบบมันเห็นได้ชัดว่ามันมีรสชาติที่แตกต่าง
เอาว่าผมหยุดไม่ได้คุณผู้ชม
เชิญทางด้านนี้เลยครับ
เสน่ห์เฉพาะตัวฮะ
นี่คือเมนูหนึ่ง
โอ้แต่เผ็ดร้อนนะ
ซึ่งตั้งใจแนะนำ เป็นเมนูซึ่งเยี่ยมมากๆเป็นเมนูซึ่งอร่อยสุดๆวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนันทพลขอขอบคุณ ร้านชาวเลซอยหัวหินห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมมาโดยตลอด
ครับ
นี่คือสุดยอดแล้วครับ
ครับ
จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจังหวัดลำปางไม่กินบะหมี่สามเซียนที่ร้านอัศวินชวนชิมถือว่าผิด
ผมกินบะหมี่แล้วอร่อยมาก
เนื้อไก่ด้านในตรงน่องเนี่ยยังนุ่มอยู่เลยนะผิวสัมผัสด้านนอกกัดปุ๊บสุภาพมากดังครอบเลยครับคุณผู้ชม
ปากหม้อสามสีครับ อร่อยจริงๆมันนวลมันนวลในปากเลย
อร่อยมากอะไส้ข้างในเนี่ยมันกรอบรสของมะพร้าวอะฮะ มันค่อยๆเข้าแล้วมันหอม
อร่อยจนขนหัวลุกอะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีมากกว่า
สวัสดีครับ
Hello YouTube
ครับผม ห้า
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ่าด้วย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 
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผม
เออ เอ
หนึ่งสองสาม
อ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อักอักนี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน